สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life ชีวิตเปี่ยมล้น กับผมศาสนาจารย์วเรศราชรักษ์ รับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรสะพานเหลือง ครับพระธรรมตอนที่แล้วเราได้เห็นถึงเรื่องของการอวดอ้างนะครับ ที่อาจารย์เปาโลได้ต่อว่า พวกอัครทูตเทียมเท็จ แต่ในพระธรรมตอนนี้ เรามาดูด้วยกันนะครับอาจารย์เปาโลก็ ใช้วิธีของพวกอัครทูตเหมือนกันนะครับในเรื่องของการอวดอ้าง นะครับนั้นเป็นการกระทำที่โง่เขลา อาจารย์เปาโลก็ออกตัวไว้ก่อนนะครับเรามาดูด้วยกันใน2โครินธ์บทที่11ข้อที่1ถึงข้อ15นะครับ
2 โครินธ์บทที่ 11 ข้อ 1 ถึง 15
ข้าพเจ้าอยากขอให้ท่านทั้งหลายอดกลั้นต่อความโง่เขลาเล็กๆน้อยๆของข้าพเจ้า แต่ที่จริงท่านก็อดกลั้นอยู่แล้ว เพราะว่าข้าพเจ้าหวงแหนพวกท่านอย่างที่พระเจ้าทรงหวงแหน เพราะว่าข้าพเจ้ามั่นท่านไว้กับสามีคนเดียว เพื่อถวายพวกท่านให้เป็นหญิงพรหมจารีบริสุทธิ์แด่พระคริสต์ แต่ข้าพเจ้ากลัวว่างูนั้นล่อลวงนางเอวาด้วยอุบายของมันอย่างไร ความคิดของท่านทั้งหลายก็จะถูกทำให้หลงไปจากความซื่อและความบริสุทธิ์ต่อพระคริสต์อย่างนั้น เพราะว่าถ้าใครมาเทศนาถึงพระเยซูอีกองค์หนึ่ง ซึ่งไม่ใช่องค์ที่เราเคยเทศนานั้น หรือถ้าพวกท่านรับพระวิญญาณซึ่งแตกต่างจากที่ท่านเคยรับนั้น หรือรับข่าวประเสริฐซึ่งแตกต่างกับที่พวกท่านเคยรับไว้แล้ว ท่านทั้งหลายก็ช่างอดกลั้นดีจริงๆ เพราะข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าไม่ด้อยกว่าอัครทูตพิเศษเหล่านั้นแม้แต่น้อยเลย แม้ข้าพเจ้าพูดไม่เก่ง แต่ข้าพเจ้าก็มีความรู้ดี ที่จริงเราแสดงข้อนี้ต่อพวกท่านเสมอในทุกเรื่องแล้ว ข้าพเจ้าทำผิดหรือที่ถ่อมใจลงเพื่อยกชูท่านขึ้น เพราะข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าแก่พวกท่านโดยไม่คิดเงิน ข้าพเจ้าปล้นคริสตจักรอื่นๆด้วยการรับเงินอุดหนุนจากพวกเขาเพื่อปรนนิบัติท่านทั้งหลาย และเมื่อข้าพเจ้าอยู่กับพวกท่านและกำลังขัดสนอยู่นั้น ข้าพเจ้าก็ไม่ได้เป็นภาระกับใคร เพราะว่าพี่น้องที่มาจากแคว้นมาซิโดเนียได้จัดเตรียมสิ่งที่ข้าพเจ้าขัดสนให้กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทำตัวไม่ให้เป็นภาระกับพวกท่านในทุกด้าน และข้าพเจ้าจะทำตัวเช่นนี้ต่อไป ความจริงของพระคริสต์อยู่ในข้าพเจ้าอย่างไร จะไม่มีใครในแคว้นอาคายาที่สามารถห้ามข้าพเจ้าอวดเรื่องนี้อย่างนั้น เพราะอะไร เพราะข้าพเจ้าไม่รักพวกท่านหรือ พระเจ้าทรงทราบดีว่าข้าพเจ้ารักพวกท่าน และสิ่งใดที่ข้าพเจ้าทำ ข้าพเจ้าก็จะทำต่อไป เพื่อปิดโอกาสคนพวกนั้นที่ชอบฉวยโอกาส ให้คนยอมรับว่าเหมือนกับเรา ในสิ่งที่พวกเขาอวด เพราะว่าคนพวกนั้นเป็นอัครทูตปลอม เป็นคนงานที่หลอกลวง พวกที่ปลอมตัวเป็นอัครทูตของพระคริสต์ การทำเช่นนั้นไม่ประหลาดเลย เพราะว่าซาตานเองก็ยังปลอมตัวเป็นทูตสวรรค์ของความสว่าง เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกเลย ที่ผู้ปรนนิบัติของซาตานจะปลอมตัวเป็นผู้ปรนนิบัติของความชอบธรรม บั้นปลายของพวกเขาจะเป็นไปตามการกระทำของเขา
ครับจากพระธรรมที่อ่านไปนะครับเราก็จะเห็นว่าอาจารย์เปาโลก็ยังพูดถึงเรื่องของพวกลัทธิเทียมเท็จนะครับ ในตอนท้ายนี้เราก็จะเห็นว่าอาจารย์เปาโลนั้นได้เริ่มที่จะโอ้อวดบ้างนะครับแต่อาจารย์เปาโลก็ออกตัวไว้ก่อนบอกว่า ได้พูดถึงความโง่เขลานะครับข้าพเจ้าเป็นคนเขลานะครับอาจารย์เปาโลใช้อย่างนั้นนะบอกว่า ถ้าชาวโครินธ์เชื่อฟัง พวกอัครทูตเทียมเท็จแล้วเนี่ย ถ้าชอบคำพูดแบบนั้นอาจารย์เปาโลก็จะทำบ้างนะครับลองทำดูนะครับนั่นอาจารย์เปาโลก็เริ่มที่จะอวดอ้าง แต่เราจะเห็นว่าอาจารย์เปาโลนั้นไม่ได้อวดอ้างเกินความเป็นจริงในชีวิตของอาจารย์เปาโลในการรับใช้นะครับแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องของ ความหวงแหนหรือการหวงแหน ที่มาจากพระเจ้าสำหรับพี่น้องชาวโครินธ์นะครับอาจารย์เปาโลก็ได้พูดถึงว่า ความหายนะจะมาถึง ถ้าชาวโครินธ์นั้นยัง เชื่อฟังพวกอัครทูตเทียมเท็จโดยยกตัวอย่างเรื่องของอาดัมและเอวาและก็การล่อลวงของงู นะครับที่ทำให้ทั้งสองคนนั้นได้ทำบาปกับพระเจ้าไม่สัตย์ซื่อกับพระเจ้าในตอนนี้อาจารย์เปาโลยังใช้คำบอกว่ามั่นนะครับเป็นการมั่นชาวคริสเตียนชาวโครินธ์ ไว้สำหรับพระเยซูคริสต์นะครับ ฉะนั้นในพระคัมภีร์หลายตอนอาจารย์เปาโลก็ได้พูดถึงนะว่าเราทั้งหลายนั้นเป็นเจ้าสาวของพระเยซูคริสต์แล้วก็พระเยซูคริสต์ทรงเป็นเจ้าบ่าวนะครับเป็น ให้เราที่จะรักษา ความบริสุทธิ์และความสัตย์ซื่อนั้นไว้ ในวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาและเราจะเป็นเจ้าสาวที่สัตย์ซื่อแล้วก็รอคอย การเหล่านั้นนะครับแต่อาจารย์เปาโลได้พูดถึงว่าถ้า ชาวโครินธ์ไม่เชื่อฟังอย่างอาดัมเอวา ความบาปก็จะ ไม่จบสิ้นนะครับนั่นอาจารย์เปาโลก็ได้พูดถึงว่าพระเจ้าทรงหวงแหน เราทั้งหลาย แต่พระเจ้านั้นไม่ได้หวงแหนพระบุตรของพระเจ้าที่อย่างพระเยซูคริสต์ได้มาตายเพื่อเรา เพราะพระองค์ทรงรักเรานะครับ หวงแหนเรา นั้นในการดำเนินชีวิตแต่ละวันก็ให้เราที่จะติดสนิทกับพระเจ้า อาจารย์เปาโลก็พูดถึงเรื่องของการเป็นห่วงชาวโครินธ์อย่างมากนะครับอาจารย์เปาโลทุกข์ใจ ทั้งขอร้องแล้วทั้ง พูดมากมายนะครับเพื่อให้ชาวโครินธ์นั้นได้ คิดแล้วก็ได้กลับมา ตั้งต้นใหม่กับอาจารย์เปาโลและกับพระเยซูคริสต์โดยที่ไม่เชื่อฟังพวกอัครทูตเทียมเท็จนะครับ อาจารย์เปาโลยัง ใช้คำเชิงประชดประชันหรือเสียดสีนะครับด้วยการใช้ คำว่ายอดอัครทูตนะครับนี่หมายถึงว่าพวกอัครทูตเทียมเท็จนะครับ อาจารย์เปาโลเหมือนจะยกย่องแต่ไม่ใช่นะเป็นการเสียดสีหรือเป็นการประชดประชันบอกว่าโอ้นี่ทำได้ขนาดนี้ ก็เป็นยอดเลยนะเนี่ยอะไรนะครับก็เป็นการ เชิงเสียดสีนะครับ บอกว่าอาจารย์เปาโล รับใช้พระเจ้าแล้วก็มาที่คริสตจักรโครินธ์เนี่ยไม่ได้ เรียรายเงินหรือไม่ได้รับเงินจากการสอนหรือการมารับใช้ นะครับทำให้พวกอัครทูตเทียมเท็จก็ไปกล่าวใส่ร้ายอาจารย์เปาโลบอกว่าเนี่ยการไม่รับเงินหรือคำสอนค่าสอนหรือค่าอะไรต่างๆเนี่ยคำสอนเหล่านั้นก็ไร้คุณค่าเหมือนกัน นะครับ นั่นเป็นช่องทางที่พวกอัครทูตเทียมเท็จได้ใส่ร้ายอาจารย์เปาโลโดยบอกกับคริสเตียนชาวโครินธ์บอกถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ แต่เราก็จะเห็นว่าไม่ว่าอาจารย์เปาโลจะรับเงินหรือไม่รับเงินนะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้พวกอัครทูตก็จะกล่าวใส่ร้ายอาจารย์เปาโลอยู่ดีนะครับบอกข้อต่อมาก็บอกว่าอะไรครับปล้นคริสตจักรเห็นไหม เมื่ออาจารย์เปาโลไม่รับเงิน ก็บอกว่าคำสอนของอาจารย์เปาโลก็ไร้ค่าแต่เมื่ออาจารย์เปาโลรับเงิน ก็บอกว่าอาจารย์เปาโลนั้นปล้นคริสตจักรนะครับ อันนี้เป็นการใส่ร้ายนะครับเราจะเห็นว่าพวกอัครทูตเทียมเท็จหรือคนที่คอยใส่ร้ายนะครับจะมีคำพูดอะไรมากมายไม่ว่าทำอย่างไรก็ตามเขาก็จะ มีคำพูดที่ใส่ร้ายเราอยู่เสมอนะครับ นั้นเราพูดถึงเรื่องของ อาจารย์เปาโลนะครับ รับใช้ เต็มที่นะครับอาจารย์เปาโลบอกว่าไม่เป็นไรนะครับเขาโดนใส่ร้ายยังไงก็ตามแต่อาจารย์เปาโลก็ได้พูดถึงการงานของเขาในเรื่องของการประกาศและก็ ความหวังที่จะให้ทุกคนนั้นได้รับข่าวประเสริฐและก็ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ นั้นบทเรียนในเรื่องนี้นะครับก็มีอยู่2อย่างนะครับก็คือเรื่องของการที่พระเจ้า หวงแหนเราทั้งหลายนะครับเหมือนพระเจ้าหวงแหนอิสราเอลเหมือนพระเจ้าหวงแหนลูกของพระเจ้า อย่างที่อาดัมกับเอวาได้ผิดบาปพระเจ้าก็ไม่ได้ลงโทษแต่พระเจ้ายังไว้ชีวิตของเขานะครับแล้วก็ยังมีแผนการช่วยเหลือ ตลอดเวลานะไม่ว่าอิสราเอลทำผิดบาปกับพระเจ้า พระเจ้าก็ยังหวงแหน ไม่ว่ามีชนชาติใดมาทำลายอิสราเอลพระเจ้าก็ เป็นคนที่เป็นผู้ที่ออกรบแทนนะครับนั่นความหวงแหนของพระเจ้า แล้วก็ ให้เราทั้งหลายนั้นเป็นเจ้าสาวของพระเยซูคริสต์นะครับ ฉะนั้นเราเองต้องคิดถึงความรักของพระเจ้าถึงการหวงแหนของพระเจ้าให้เราที่จะรักษาตัวของเราให้บริสุทธิ์และก็ ด้วยความสัตย์ซื่อและก็รอคอย ถึงวันนั้นวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาและเราทุกคนจะเป็นเจ้าสาวที่บริสุทธิ์อยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้า สิ่งที่สองนะครับก็คือเรื่องของการรับใช้พระเจ้าเราจะเห็นแบบอย่างของอาจารย์เปาโลเมื่อรับใช้พระเจ้าก็จะมี หลายสิ่งหลายอย่างที่คอยต่อต้านคอยคัดค้านนะครับเมื่อเราทำงานของพระเจ้ามารซาตานก็ คอยทดสอบเราคอยทดลองเราคอยขัดขวางเรานะครับฉะนั้นอย่าให้ เราต้อง พ่ายแพ้ ต่อสิ่งเหล่านี้ ถ้าพ่ายแพ้เราก็จะเลิกรับใช้พระเจ้านะครับก็จะทำให้มารซาตานนั้น ดีใจ ที่พระเจ้า ไม่ได้รับเกียรติจากเรานะครับนั้นอยากให้เรายืนหยัดเหมือนอาจารย์เปาโลที่ยืนหยัดในการรับใช้ถึงแม้มี หลายพวกที่คอยใส่ร้ายคอย ที่จะ จับอาจารย์เปาโลหรือคอยทำร้ายต่างๆอาจารย์เปาโลยืนหยัดแล้วก็ทำงานของพระเจ้า อย่างมั่นคงและก็เข้มแข็งนะครับนั้นอยากจะให้เราใช้เวลานี้ที่จะใคร่ครวญถึงพระคำของพระเจ้าให้คิดถึงความหวงแหนของพระเจ้าพระเจ้าหวงแหนเราให้เรารักษา ความบริสุทธิ์ของเราไว้เพื่อเราจะเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ได้อย่างดีนะครับเราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าโมทนาขอบคุณพระองค์เจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรง ดูแลข้าพระองค์ทั้งหลายที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่พระองค์ทรงหวงแหนข้าพระองค์ทั้งหลาย และให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นได้อยู่ในพันธสัญญาของพระองค์และให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นเป็นเจ้าสาวของพระเยซูคริสต์ โปรดนำพาข้าพระองค์ทั้งหลายและปกป้องข้าพระองค์ทั้งหลายให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายพ้นจากการทดลองต่างๆเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะรักษาตัวของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นที่จะเป็นเจ้าสาวของพระเยซูคริสต์ในถึงวันนั้นที่พระองค์เสด็จมาและให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับใช้พระองค์เจ้ายืนหยัดการรับใช้หรือตั้งมั่นสิ่งเหล่านี้ไว้ไม่ว่ามีสิ่งใดขัดขวางหรือผีมารซาตานต่างๆที่คอยทำลายแผนการที่เราทั้งหลายนั้นรับใช้พระองค์เจ้าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีกำลังเรี่ยวแรงในการที่จะยืนหยัดต่อสู้สิ่งเหล่านี้โดยกำลังที่มาจากพระเจ้าเพื่อจะเอาชนะได้และเพื่อที่เราจะรับใช้พระองค์เจ้าเพื่อคริสตจักรจะเติบโตมากยิ่งขึ้นอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระคริสต์เจ้าอาเมน